แซ่บแน่
มันก็สิสุนโพด
แซ่บ ไปกับแม่ได้ทับทิมไปกับแม่ได้ เพราะแม่ชอบกินเห็ด
ใช่ นะ
รอให้เห็ดสุก ระหว่างนี้รอให้เห็ดสุกแล้วก็ ใส่เครื่องที่เราเตรียมลุยกันเลย ไข่ดาวเด้อไข่ดาวจ้า สุกๆนะ แซ่บแน่
มันก็สิสุนโพด
แซ่บแน่เลยกะเพราศูนย์ข้าวปานนี่ อ่ารอให้เห็ดสุกก่อนจ้า ไปเลยน้ำตาลผงปรุงรส ซอสหอยนางรม วันนี้เขาสั่งแซ่บๆนะเขาสั่งเผ็ดน้อยเลยน้ำตาลผงปรุงรส ซอสหอยนางรม วันนี้เขาสั่งแซ่บๆนะเขาสั่งเผ็ดมาด้วยจ้า พริกโขกไม่ละเอียดเนาะมีเด็กกินด้วย กะเพราจ้า นี่เครื่องปรุงเราก็มีซอสหอย น้ำตาล ซอสปรุงรส ผง ปรุงรสจ้า แค่นี้แหละอร่อยแล้วท้องมวนท้องแล้วก็ อาเจียน
ทับทิม
ท้องเสีย
เพราะว่าที่แกท้องเสียที่แกท้องอืดที่แกเป็นแบบนี้เพราะว่าที่แกปวดขี้
ซอสก่อนก็ได้นะไอ้นี่ก่อนก็ได้
ซ้ำ
กะเพราเลยจ้ากะเพราลงไปแล้ว น้ำน้อยจัง แซ่บแน่
มันก็สิสุนโพด
แซ่บนึง เขาบอกแม่ทำไม่เผ็ด
คุณโบทเหรอ
ใช่ ไปกับแม่ได้ทับทิมไปกับแม่ได้ เพราะแม่ชอบกินเห็ด
ใช่ นะ
หมูจ้าหมูให้สุกก่อน
ทำไมหมูสีชมพูน่ากินจังเลย ที่ชอบทำไม่เผ็ดผมแม่คิดว่าน้องเด็กเนี่ยมันชอบกินเผ็ดมากไอ้โบทชอบกินแบบไม่นิ่ม
โอ๊ต ปลาหรอกแม่ก็ชอบกินจืดไง
เออนั่นแหละ ใส่อะไรคะน่ะ
ใส่ได้ไหม ตามด้วยเห็ดเลยจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวเห็ดไม่สุก เห็ดเลยนะเดี๋ยวเห็ดไม่สุกตามด้วยเห็ดเลยจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวเห็ดไม่สุก เห็ดเลยนะเดี๋ยวเห็ดนี้สุกเอาเป็นแค่นั้นแหละ กดปิดเลย
ปิดแล้วไหม
แนวเลยกะเพราศูนย์ข้าวปานเนี่ย รอให้เห็ดสุกก่อนจ้า พี่โบ๊ทขอน้ำหน่อยค่ะบ้าตักใส่แก้วไว้แล้วน่ะอยู่ตรงกระติกยายอ่ะ
ถ้าพี่ไม่ชอบกินข้าวต้มมัด
นี่คือลูกชิ้นปลา
ข้าวหลามก็ไม่ชอบ
บ้านนี้ชอบกินลูกชิ้นปลาจ้า
อ๋อเหรอโอเค
รอให้เห็ดสุก ระหว่างนี้รอให้เห็ดสุกแล้วก็ ใส่เครื่องที่เราเตรียมเลย พี่โบ๊ทขอน้ำหน่อยค่ะบ้าตักใส่แก้วไว้แล้วน่ะอยู่ตรงกระติกยายอ่ะแนวเลยกะเพราศูนย์ข้าวปานเนี่ย รอให้เห็ดสุกก่อนจ้า
ว้าวน่ากินจังเลยค่ะคุณทิพย์
มาจ้ามื้อนี้มีกะเพราจ้ากะเพราหมู ลูกชิ้นปลา ใส่เห็ด ไม่อยู่ไหม
ได้ยินไหม
มา โอ้ยเดี๋ยวเฮียจะปักไฟ พี่โบ๊ทขอน้ำหน่อยค่ะบ้าตักใส่แก้วไว้แล้วน่ะอยู่ตรงกระติกยายอ่ะ ไปกับแม่ได้ทับทิมไปกับแม่ได้ เพราะแม่ชอบกินเห็ด
ใช่
ตามด้วยเห็ดเลยจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวเห็ดไม่สุก เห็ดเลยนะเดี๋ยวเห็ดไม่สุกแนวเลยกะเพราศูนย์ข้าวปานเนี่ย รอให้เห็ดสุกก่อนจ้า
ว้าวน่ากินจังเลยค่ะคุณทิพย์
ไหนนึง เขาบอกไม่ให้ทำไม่เผ็ด
คุณโบ๊ทเหรอ
ใช่
ว้าวน่ากินจังเลยค่ะคุณทิพย์ ถ้าพี่ไม่ชอบกินข้าวต้มมัด
นี่คือลูกชิ้นปลา
ข้าวหลามก็ไม่ชอบ
บ้านนี้ชอบกินลูกชิ้นปลาจ้า
อ๋อเหรอโอเค
ด้วยจ้า พริกโขกไม่ละเอียดเนาะมีเด็กกินด้วย กะเพราจ้า นี่เครื่องปรุงแล้วก็มีซอสหอยแนวเลยกะเพราศูนย์ข้าวปานเนี่ย รอให้เห็ดสุกก่อนจ้า ท้องมวนท้อง แล้วก็ อาเจียน
ทับทิม
ท้องเสีย
เพราะว่าที่แกท้องเสียที่แกท้องอืดที่แกเป็นแบบนี้เพราะว่าที่แกปวดขี้
แค่ใส่กะเพราจ้า
จ้า
กี่นาทีแล้ว
สี่นาทีสามสิบหกวิจ้า ถ้าพี่ไม่ชอบกินข้าวต้มมัด
นี่คือลูกชิ้นปลา
ข้าวหลามก็ไม่ชอบ
บ้านนี้ชอบกินลูกชิ้นปลาจ้า
อ๋อเหรอโอเค
พี่โบ๊ทขอน้ำหน่อยค่ะ ป้าตักใส่แก้วไว้แล้วน่ะ อยู่ตรงกระติกยายอ่ะ ไปกับแม่ได้ ทับทิมไปกับแม่ได้ เพราะแม่ชอบกินเห็ด
ใช่
ซอสก่อนก็ได้นะไอ้นี่ก่อนก็ได้
สาม
กะเพราเลยจ้ากะเพราลงไปแล้ว น้ำน้อยจัง ผัดกะเพราต้องฉุน ถ้าฉุนอร่อย
ข้าวฉุนเท่ากับไม่
ถ้าฉุนต้องอร่อย
โอ้
ให้เห็ดสุกก่อนเพราะว่ากะเพราเห็ดเห็ดต้องสุกค่ะ
ถ้าไม่สุกจะเป็นอะไรคะ
ถ้าเห็ดที่ไม่สุกมันจะทำให้เราผะอืดผะอม
แต่ทับทิมก็อยู่กับหนูได้นะเพราะว่าทับทิม นั่นแหละชอบกินของที่หนูไม่ชอบ แต่ว่าทับทิมมันไม่ชอบกินของอร่อยแม่จ๋า ทับทิม ว้าวน่ากินจังเลยค่ะคุณทิพย์ไม่ชอบกินกล้วยทับทิมไม่ชอบกินมังคุดทับทิมไม่ชอบกินแตงกวาทับทิมไม่ชอบกินทุกอย่างที่มันอร่อย
เริ่มสุกแล้วลูกชิ้นเลยจ้ะ ท้องมวนท้อง แล้วก็ อาเจียน
ทับทิม
ท้องเสีย
เพราะว่าที่แกท้องเสียที่แกท้องอืดที่แกเป็นแบบนี้เพราะว่าที่แกปวดขี้
แค่ใส่กะเพราจ้า
จ้า
กี่นาทีแล้ว
สี่นาทีสามสิบหกวิจ้า ที่บ่อยเพราะว่าแกกินเห็ดไม่สุก โอเค ถ้าพี่ไม่ชอบกินข้าวต้มมัด
นี่คือลูกชิ้นปลา
ข้าวหลามก็ไม่ชอบ
บ้านนี้ชอบกินลูกชิ้นปลาจ้า
อ๋อเหรอโอเค
แซ่บแน่
มันกับสิสุนหมด
แค่ลุยกันเลย ไข่ดาวเด้อ ไข่ดาวจ้า สุกๆนะ
ที่บ่อยเพราะว่าแกกินเห็ดไม่สุก โอเค
มาจ้า มื้อนี้มีกะเพราจ้า กะเพราหมู ลูกชิ้นปลา ใส่เห็ด ซอสปรุงรส เอ้า ฝาไม่เปิด
หู ปวดหัวปาก ว้าวน่ากินเลยยังไม่เสร็จเลยนะ
หมูจ้า หมูให้สุกก่อน
ทำไมเป็นสีชมพูน่ากินจังเลย
ซอสก่อนก็ได้นะไอ้นี่ก่อนก็ได้
ซ้ำ
กะเพราเลยจ้ากะเพราลงไปแล้ว น้ำน้อยจัง โอเคแค่นั้นแหละ กดปิดเลย แซ่บแน่
มันเกิดที่ซุนหมด
แค่ตามด้วยเห็ดเลยจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวเห็ดไม่สุก เห็ดเลยนะเดี๋ยวเห็ดไม่สุก
ว้าวน่ากินจังเลยค่ะคุณทิพย์ ว้าวน่ากินจังเลยค่ะคุณทิพย์ที่บ่อยเพราะว่า